ปาดภูเขาพี่น้อง
เออ
ภูเขา
พุ่นน่ะเห็นขาวๆบ่
โอ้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 
วัดป่าห้วยลาดเดินนะเห็นบ่ขาวๆนะเอาเอาส่องไปเพิ่นเบิ่งให้นะ
ไหน อื มเนื้อวัดป่าห้วยลาดเนื้อห้างขาขาวๆนะเนาะ
พอลุง เออพอลุงจะเออพอลุงจะเห็นบ่
โอ้ยบังเบิดแล้วพี่ปานาสาวบ่เห็นจอยพี่น้อง
เออ
อืม
อีกหนึ่งทางนี้ทางนี้ปะเนี่ย จะมา
<laughs> คุณนาวัดป่าห้วยลาดนะภูเขานะข้าวจันทานอยู่นะพี่น้อง
เห็นนะเออ คุณนำมันจะเบิ่งทางหน้าเด้อทางเขาภูเรือน่ะงามผมว่าบรรยากาศนะ
โอ้ ยบินเบิร์ดเอฟซีก็ <laughs> จากจากปัจจุบันไปทางได้เนี่ย
เอาอยากให้เห็นหลายๆหมอ
โอ้แต่ว่ายามนี้นะมันเสียหีนะ พี เอ็ม สองจุดห้า มันลายพี่น้อง
อืม
มันก็เลยบ่แนมเห็นผู้เห็นภาพบ่ได้ ขาวๆมันบ่เป็นหมอกเลยนะ
เออ
พี เอ็ม สองจุดห้า ก็สิผสมหมอกอยู่หลอกหลัดจักหน่อยเพราะว่ามื้อนี้มันหนาว เพิ่นน่ะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นี่เด้อ มันเกิดจากไฟป่านี่หลายนะ
เออเออ
อันเผาอ้อยนี่มันบ่จักไรเดี๋ยวมื้อนั้นค่อยขี่รถกายไปทางพุ่นไฟไหม้ภูเขาโอ้ยมันกว้างใหญ่ไพศาลภูเขาหน่วยนั้นนะ
เออเออ
ควันเต็มบัดเนี่ย
เออ
โอ้ถ้าเกิดไฟป่าแต่ละรอบเนี่ยควันจะเยอะพี่น้อง
เออ
ฉะนั้นดูแลไฟป่าซอยกันเด้อ
รักษาเนาะอย่าให้มันได้ลูกได้ไหมเนาะ
เออ ลามเก่งใบเก่งก็
เออ
บึบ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 ไปแนว
เออ
ควันบัดเนี่ยโอ้ยเต็มภูเขา ค่อยขี่รถจักมองนะคิดว่ายาวประมาณสิบโลอย่างบ่วิดภูเขาหน่อยนั้นเฮีย
เออมันหน่วยใหญ่เลยเนาะ
เออ ควันนั้นเต็มโอ้ย นี่เนาะ พี เอ็ม สองจุดห้านะมันแรงเนาะมันแรงเนาะ
อืม
ไฟมันก็ไปไวคือว่าเนาะ พุนดะพี่น้องภูเขานะ ใหญ่เก่ง โอ้อันนี้แคตตี้แคตตี้
อืม
รีสอร์ทสีชมพู ของผู้ใดบุ อืม วันนี้บ้านนี่ยังเราฮือนี่นะ สิแม่นอีกสี่โลฮอตภูเลียพี่น้อง โอ้ยวิวรถพ่วงนี่ก็งามให้วิวรถพ่วง โอ้ยเสียงกับบ่ได้สุ
เดี๋ยว ค่อยแซงบ่ได้เฮียโอ๊ย รถมาไล่
โอ้โตโฮเลียละทีนี้นะ
เออโตโฮเลียแล้วนี่โตโฮเลียแล้ว
เออ บ้านเมียงเพิ่นอยู่น้ำผู้น้ำผ้าเนาะเห็นบ่พุ่นนะภูเขานั่นน้อยบ่ใหญ่บักเต อืมยำโหดปะเนาะ <laughs> ยำยังไปเป็นตะยานแท้
อ่า
นี่คือตัวอำเภอภูเลีย จักหน่อยก็สิฮอดปั๊มปตทเนาะ
เออ
นะ ปั๊มปตทนี่ก็วิวงามงามเด้อพี่น้อง
เออ
เป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งคือกันก่อนนี่นะ
แวะบ่น้ำก่อนลงเนาะเขาฟ้า
บ่ดอกมันสวยแล้ว เราฟาวครับผม เนี่ยตลาดภูเรือนะพี่น้องอันนี้กระถางขึ้นไปอุทยานแห่งชาติ ตัวอำเภอภูเรือ นี่ละพี่น้องนี่ละนี่ละ เมืองกลางหุบเขาคนนี้นะ สวยงามพระรามแปด โอ้แต่กี้นี้ดินดอนตอนหญ้าแพงจังเด้อภูเรือนะเป็นเมืองท่องเที่ยว เมืองแรกๆของจังหวัดเลยเลยนะแต่ก่อนนะ คนมาเมืองเลยนี่มาเที่ยวภูเรือ มานอนรีสอร์ทรีเสตไง แล้วเขาก็คนรวยก็นิยมมาซื้อ ที่ทำบ้านพักตากอากาศนี่แน่ มีแต่คนรวยนะซื้อแต่ก่อนนะ ผมก็เลยไม่ได้นำเขาสักแปลงเลย เราก็มีแต่คนรวยซื้อไง
เหรอ
อืม เราก็ไม่รวยเนาะ
ดูรถสิบล้อสิอุ้ยสวยจังเลย
พาเที่ยวมาถึงภูเรือแล้วคงเท่านี้ละวะเนาะ พอจริงๆนะทีนี้นะหลายคลิปแล้ว <laughs> ภูเรือมันงามพี่น้องว่าที่เสาถ่ายคลิปได้เห็นภูเขาเขาก็โตนใส่รถมือถือค่อยนะ ทำนี้ละอยู่ดีมีแหงสุภูสุคนเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ